เอาล่ะวันนี้เราจะมารีวิวเกม Mobile Suit Gundam Battle Operation 2 ในเวอร์ชัน PC กัน ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเกมนี้เป็นแค่ช่วงให้ทดลองเล่นเท่านั้น ของจริงคงจะดีกว่านี้มากมายอย่างแน่นอนเลยละมั้งนะ เอาละเริ่มจากเมื่อเราเข้าเกมมาได้แล้วเกมก็จะให้คุณสร้างตัวละครของคุณขึ้นมาหนึ่งตัว ซึ่งหน้าตาแต่ละคนนี่เหมือนหมดใจที่จะสู้รบยังไงอย่างนั้น บางคนก็ทำหน้าอมทุกข์เหมือนกับจะร้องไห้ ดูคล้ายและเพิ่งโดนเมียตบและไล่ออกจากบ้านมาเอ้ยน่าสงสาร เมื่อสร้างตัวละครเสร็จเกมก็จะสอนสิ่งต่างๆให้คุณอย่างละเอียด ละเอียดชนิดที่ว่าเหมือนคุณไม่ต้องเคี้ยวข้าวกินเอง แต่มีคนอื่นเคี้ยวข้าวให้คุณกิน จนแอบคิดในใจว่าเมื่อไรจะสอนตูจบสักทีวันเนี่ยเอ้ยนานเหลือเกิน และเมื่อคุณฝึกซ้อมเสร็จเราก็จะได้บังคับตัวละครที่เราสร้างมาเมื่อตะกี้นี้ ซึ่งท่าวิ่งของตัวละครนั้นบอกได้เลยว่าแข็งราวกับท่อนไม้ ไม่ก็เหมือนหุ่นยนต์รุ่น T800 ที่ลุงอาโนชวาสเนกเกอร์แสดงนำโอ้แข็งจริงๆ เมื่อเล่นไปได้สักพักคุณจะพบว่านี่มันเกมกาชาชัดๆเลย แต่ก็ยังดีที่หุ่นยนต์กับของบางอย่างก็สามารถซื้อเอาเองได้ ซื้อได้จากแม่สาวน้อยที่อยู่ตรงนี้ที่แต่งตัวราวกับพริตตี้งานมอเตอร์โชว์ที่ดูขัดกับช่วงสงครามหุ่นยนต์ที่เรากำลังเล่นอยู่ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือคุณสามารถปรับแต่งของและหุ่นยนต์ของคุณได้อย่างละเอียดยิบ ละเอียดชนิดที่ว่าโอ้ทำมาผมงงปวดหัวไปหมดเลย มันจะเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย เอาละเรามาพูดกันในด้านกราฟิกกันบ้างดีกว่า ต้องบอกไปก่อนเลยว่าถึงแม้เราจะอยู่ในช่วงต้นปี 2023 กันแล้ว แต่ภาพของเกมนี้นั้นดูราวกับเป็นเกมที่หลุดออกมาจากยุคที่ PlayStation 2 เพิ่งเริ่มวางจำหน่ายใหม่ๆ ถึงแม้ภาพจะเป็นเช่นนั้น แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเล่นเกมนี้ลื่นไหลแต่อย่างใด ขนาดผมใช้การ์ดจอ RTX 4070 Ti ก็ยังรู้สึกว่าผมได้ใช้คอมอีแกเครื่องเก่าอยู่ยังไงอย่างนั้นเลย แต่ถ้าคุณต้องการจะปรับกราฟิกให้ลื่นไหล ผมก็ต้องขอบอกว่าเสียใจด้วย เพราะเกมนี้นั้นมันตั้งค่าอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเดียว กดปุ่ม ESC ก็ไม่มีหน้าเมนูขึ้น จะกดออกก็ต้องใช้วิธีเดียวกับที่แอบครูเล่นเกมตอนสมัยเรียนเอา นั่นก็คือกด Alternate F4 ออก หรือว่ามันจะมีปุ่มตั้งค่าแต่ผมนั้นดันหาไม่เจอก็อาจจะเป็นไปได้นะ คนที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์เอาไว้หน่อยก็แล้วกัน ส่วนในด้านการควบคุมตัวละครนั้นก็เรียกได้ว่ายากเอาเรื่องเลยทีเดียว เพราะคุณไม่สามารถเลื่อนเมาส์ได้ทันใจ ต้องใช้เวลานิดหน่อยกว่าตัวละครจะเคลื่อนศีรษะหันหน้ามามองในที่ที่คุณต้องการได้ ซึ่งดูเหมือนว่าหุ่นแต่ละตัวนั้นอัตราการเคลื่อนมันจะไม่เท่ากันซะด้วย โอ้แย่จริง และหุ่นยนต์บางตัวอย่างเจ้าตัวสีชมพูตัวนี้ที่ผมเล่นอยู่นั้น มันได้รับการออกแบบดีไซน์ที่สวยงามและน่ากลัว แต่วิศวกรที่สร้างเจ้านี่ขึ้นมาคงจะลืมคิดไปว่า ปีกที่ใหญ่เทอะทะและไร้ประโยชน์ของมันนั้นจะบังหน้าจอของผู้เล่น จนแทบจะมองไม่เห็นหมีเห็นแหดอะไรเลย โอ้ยบังไปหมดให้ตายสิ และสิ่งที่น่าขัดใจอีกอย่างก็คือการ reload กระสุนที่โคตรจะนาน แต่แอนิเมชัน reload นั้นมีแค่นิดเดียวช่วงท้าย ทำมันทำไมแค่นี้เนี่ย และเมื่อคุณโดนหุ่นยนต์ฝั่งตรงข้ามลุมสกรรมใกล้จะตายคุณก็ไม่ต้องตกใจไปเพราะคุณสามารถดีดตัวออกมาจากหุ่นเพื่อซ่อมหุ่นยนต์ของคุณเองได้ แต่กว่าจะซ่อมเสร็จลุงตู่ก็คงจะเลิกเป็นนายกไปนานแล้วและทางเลือกที่ดีกว่าที่ผมแนะนำก็คือการออกไปให้ศัตรูฆ่าให้ตายและรอเกิดใหม่ไม่กี่วิน่าจะดีกว่าหรือถ้าหากคุณนั้นเบื่อที่จะบังคับหุ่นยนต์ที่อืดอาดยืดยาดชักช้าแล้วล่ะก็คุณสามารถเล่นเป็นคนขับเอาก็ได้นะซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าทหารที่เราบังคับอยู่เนี่ยไม่รู้ว่ามันผ่านการคัดเลือกการขับหุ่นมาได้ยังไง เพราะความแม่นยำในการยิงปืนนั้นเรียกได้ว่าเด็กอนุบาลยังยิงแม่นกว่าซะอีกละมั้ง แต่ประโยชน์ของการเล่นคนขับก็คือคุณจะไม่เป็นที่สนใจของใครเลยเรียกได้ว่าอยู่นอกสายตาของเธอตั้งไกลฉันนั้นก็ทำได้เพียงมองแค่ตรงนี้นี่แหละ คุณสามารถแอบไปยึดธงได้ง่ายๆสบายๆแต่ถ้าหากเกิดมีคนสนใจคุณขึ้นมานั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะหุ่นฝั่งตรงข้ามนั้นจะยิงเราโดนยากมากๆเรียกได้ว่าไม่โดนเลยอ่ะโอ้ และถ้าหากมันทำให้คนที่ชื่นชอบเกมนี้หรือคนที่ชื่นชอบกันดั้มไม่ค่อยพอใจนักคิดว่าไอ้เวรนี่มันเป็นใครทำไมมาวิจารณ์เสียหายๆอย่างนี้กระผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะผมไม่ได้มีเจตนาร้ายก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆคุณก็ต้องลองหยิบมาเล่นกันเอาเองนะอาจจะสนุกก็ได้สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ รอติดตามกันได้เลยนะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้หน่อยก็แล้วกันรู้สึกยอดวิวไม่ค่อยขึ้นเลยช่วงนี้ ก็บ๊ายบายจ้า